ประหยัดเงิน ประหยัดเวลา ขับขี่รถ benz สบายใจกว่า แค่มาหาช่างนัดชัดเจน
ครับ
อู่เบนซ์ VIP
ครับผม
การันตีมากที่สุดในรามอินทรากรุงเทพมหานคร
เราดูแล้วเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยมันรถมันหมอบลงนะครับมันจมลง ก็เลยบอกลูกค้าว่าบางทีเนี่ยอาจจะต้องตรวจเช็คโช้คคู่หน้าด้วยนะครับพอตรวจเช็คแล้ว เราก็พบได้ว่าโช้คมันหมดสภาพแล้วนะครับมันย้วยมันคุมระยะไม่ได้แล้วคือเหมือนโช้คแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับโช้คตายอ่ะโอเคฮะ
โช้คตายโช้คแตกโช้คย้วยแล้วครับผมแล้วก็มี เรื่องผ้าเบรกเพิ่มเติมนะครับอันนี้พอเราตรวจเช็คให้ลูกค้าแล้วนะครับผมนี่ ผ้าเบรกก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับก็สังเกตง่ายๆนะครับ ความหนาเนี่ยแทบจะเท่ากับเหล็กแล้ว นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเสนอลูกค้านะครับผม ก็มีโช้ค
และจานเบรกใกล้หมดหรือยังเช่นนั้นเด็ก
จานเบรกยังโอเคอยู่ยังถือว่ายังได้อยู่นะครับ
ได้อยู่เนาะ ครับ
แต่ผ้าเบรกเนี่ยใกล้หมดแล้ว จานเบรกเนี่ย เดี๋ยวรอผ้าเบรกรอบหน้าเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งแต่อันนี้ปัญหาหลักๆเลยนะครับปัญหาใหญ่เลยนะครับ
ครับผม
พอเราเปิดแผ่นใต้ท้องลงมานะครับ เจอรอยเยิ้มนะครับพอเราไล่ขึ้นไปเนี่ยนี่เห็นไหมครับเห็นคราบน้ำมันไหมครับผม
โอ้
อันนี้พอเราดูแล้วเนี่ยตอนนี้เราสันนิษฐานเลยว่าฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับ รั่วซึม แน่นอน
ชัดมากฮะ
ครับคือไหลลงมาเลยนะครับ คือตอนแรกมองจากข้างบนนะมองไม่รู้เลยเพราะว่าด้วยฝาด้วยอะไรปิดแต่พอเรายกขึ้นเนี่ยเรา ดูช่วงล่างเนี่ย เราก็จะมาเห็นจุดนี้เพิ่มเติมด้วยเป็นน้ำมันเยิ้มแล้วก็ ตอนนี้เราก็ฟันธงเลยว่าเป็นฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับรั่วนะครับอันนี้ก็ควรที่จะต้องทำการ service เดี๋ยวจะเสนอลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับผม
ครับ
แล้วพวกลูกหมากมีอะไรบ้างไหมฮะ
ลูกหมากโอเคก็มีตัวอื่นมีตัวนี้นะครับเป็นลูกหมากกันโคลงนะครับ นี่มาทางนี้ก็ได้ครับจะได้เห็นชัดๆเนาะนี่ เป็นลูกหมากกันโคลงนะครับ ลูกหมากกันโคลงนะครับแล้วก็ปีกนกตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ที่เราจะเสนอลูกค้าให้ทำการเปลี่ยนนะครับ
นี่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวเล็กตัวใหญ่นี่นะ
ครับ
ลูกหมากปลายแหลกลูกหมากคันชักคันส่งอันนี้โอเคยังแน่นดีนะครับอันนี้ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยน ก็มี1 2 3แล้วก็ โช้คนะครับที่เราจะเสนอลูกค้าแล้วก็เรื่องผ้าเบรกแล้วก็มีเรื่อง ฐานกรองน้ำมันเครื่องเพิ่มเติมที่อาการที่น่าเป็นห่วงอยู่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถ benz ปรึกษาช่างนัดชัดเจนอู่ benz VIP 081-856-1515 ช่างนัดชัดเจนอู่ benz VIP การันตีมากที่สุดในย่าน รามอินทรา